ะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังพุทโธโพธิจะโยเสยยะคุโณโพธิสัตโตมหาลาโภติยัง มะมะพระวันตุโนโหตุส oh, ัพพทานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอระหังพุทโธโพธิจโยเสยยะคุโน โพธิส oh, ัตโตมหาลาโพปิยังมะมะพระวันตุโนโหตุส ah ัพพทานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังพุทโธโพธิจโยเสยยะคุโนโพธิสัตโตมหาลาโพปิยังมะมะพระวันตุโนโหตุสัพพัานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังพุทโธโพธิจโยเสยยคุโนโพธิสัตโตมหาลาโพปิยังมะมะพระวันตุโนโหตุสัพพทานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมะตัสสะพะคขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังพุทธโธพทโพธิจโยเสยยะคุโนโพธิสัตโตมหาหลาโภปิยังมะมะภะะวันตุโนโหตุสัพพทา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอระหังพุทโธโพธิจโยเสยยะคุโนโพธิสัตโตมหาลาโภปิยัง มะมะพระวันตุโนโหตุสัพพทานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอระหังพุทโธโพธิจัโยเสยยะคุโน โพธิสัตโตมหาลาโพปิยังมะมะพระวันตุโนโหตุสัพพทานะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังพุทโธโพธิจะโยเสยยะคุโนโพธิสัตโตมหาลาโพปิย oh ังมะมระภวันตุโนโหตุสัพพทานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อาบรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะบรหังพุท,ธพทโธโพธิจโยเสยยคุโนโพธิสัตโตมหาลาโพปิยังมะมะพระวันตุโนโหตุสัพพัทา